สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับวันนี้อยู่ในสถานี Workshop Station ต้นนี้เป็นต้นไทรใบกลมที่ทำเกาะหินเอาไว้นะครับแล้วก็ที่ได้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะโทรมนะครับวันนี้เราจะมาฟื้นฟูต้นไทรใบกลมกันครับ ก่อนอื่นเราต้อง กำจัดวัชพืชก่อนครับ กำจัดวัชพืชก่อนนะครับแล้ว ต้นไม้เนี่ยออกอาการว่า วัสดุปลูกไม่สมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะทำการ เปลี่ยนดินด้วยนะครับ อาการของต้นไม้นะครับ ต้นไทรพวกนี้จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็โตได้ในดินทุกสภาพแต่ต้นนี้ ใบจะไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะสังเกตดูนะครับจะมีอาการใบเหลืองนะครับและใบ ใหม่ๆก็เหลืองใบเก่าเหลืองและใบเล็กนะครับ อันนี้มาจากหลายสาเหตุนะครับ อย่างแรกที่สันนิษฐานก็คือวัสดุปลูกเนี่ย หรือดินปลูกหมด สภาพก็คือแฉะ นะครับ แฉะเกินไปไม่ระบายน้ำนะฮะพอน้ำขังมากๆก็จะทำให้ระบบรากเนี่ยไม่เดิน ปล่อยไว้นานๆจะทำให้รากเน่านะฮะก็เป็นอันตรายกับต้นไม้ได้นะครับ อย่างแรกที่สันนิษฐานนะครับก็คือระบบรากนะครับดินแฉะเกินไปวัสดุปลูกหมดสภาพ รากก็ไม่ค่อยเดินนะครับ อย่างที่สองนะครับก็อาจจะเกิด จากเชื้อโรคเชื้อราหรือแมลงพวกนี้นะฮะที่ไปเจาะลำต้น หรือ เชื้อราเข้ารากนะครับก็ทำให้ระบบรากไม่แข็งแรงอีกเช่นกันนะครับ แต่อันนี้ดูแล้วนะครับไม่มีรอยเจาะนะครับส่วนมากถ้าเป็นหนอนเจาะลำต้นเนี่ยจะมี เศษขุย เนื้อไม้นะครับเป็นก้อนกลมๆตกอยู่บริเวณนั้นนะครับและกิ่งที่โดนหนอนเจาะเนี่ยจะแห้งไปเป็นกิ่งๆนะครับไม่ได้แห้งทั้งต้นแห้งเฉพาะกิ่งที่โดนหนอนเจาะไป ครับอันนี้ก็สันนิษฐานได้เลยว่า ระบบรากไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเนื่องจากวัสดุปลูก ที่ เปียกเกินไปชื้นเกินไปนะครับไม่สามารถระบายน้ำได้นะฮะ เดี๋ยวก็ จะตัดแต่งต้นนะครับแล้วก็ เปลี่ยนวัสดุปลูกนะครับ ให้โปร่งขึ้นผมก็จะทำการตัดแต่ง พุ่มนะฮะตัดแต่งกิ่งครับ รากนะครับรากอากาศไทรพวกนี้จะมีรากอากาศนะครับ บางท่านชอบรากอากาศเก็บไว้ก็ได้นะครับแต่ถ้า รากอากาศของเขาเนี่ยนะครับถ้าลงไปติดพื้นดินนะครับ ก็อนาคตเนี้ย รากเขาจะใหญ่ขึ้นนะครับ สังเกตจากรากเส้นนี้นะครับ รากของเขานะครับ ลงมาแตะพื้นดินนะฮะพอแตะพื้นดินเนี่ยรากเขาจะใหญ่ อนาคตก็จะทำให้กิ่งบวมรากก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะเอาออกนะครับบางท่านที่ชอบ ดู ไทรที่มีรากย้อยลงมาก็อาจจะตัดแต่ง ไม่ให้มันโดนดินก็ได้นะครับตัดแต่งให้มันลอยๆแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าจะให้ไปแตะพื้นดินก็ต้องควบคุมดูนะครับถ้าวันใดวันหนึ่ง รากเขาเส้นใหญ่เราก็ตัดทิ้งนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยรากที่มาแตะพื้นดินเนี่ยผมมักจะตัดออกนะครับ พวกนี้รากอากาศเนี่ยถ้ามีความชื้นมากๆรากอากาศเขาก็จะเยอะนะครับบางต้นก็จะดูสวยงามนะครับเนี่ยมีรากอากาศย้อยๆแบบนี้ก็สวยงาม แต่ว่าถ้ามากเกินไปก็จะทำให้ลำต้นบวมได้นะครับ การตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งเหมือน บอนไซทั่วไปแหละครับเขามีกิ่งที่มันเกินพุ่มเราก็ตัดพุ่มนะครับ ไม่จำเป็นต้องริดใบนะครับคือไทรใบกลมริดใบก็ได้ไม่ริดใบก็ได้นะครับเวลาที่เรา จะทำการเปลี่ยนดินแต่ต้องเอา ใบบางส่วนออกนะครับอย่างน้อยสัก 50% นะฮะ แล้วแต่ ความถนัดนะครับ หรือตามความเวลาที่ เอื้ออำนวยมานะครับในที่นี้นะฮะ ผมจะไม่ริดใบออกนะครับ แล้วก็ คัดกิ่ง กิ่งของต้นไทรใบกลมพวกนี้นะครับ เอาไปปักชำได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไทรใบกลมนะครับ จะ คล้ายๆช้อนเงินช้อนทองช้อนเงินช้อนทองใบเขาจะออกกลมกว่าแล้วก็ใบเขาจะห่อกว่านะครับอันนั้นเป็นช้อนเงินช้อนทอง ครับพวกนี้ ปักติดนะครับเอาไปปักชำติดนะฮะไทรใบกลมนะครับเขาจะ เลี้ยงไปเขาจะติดลูกนะครับ ติดลูกแบบนี้ ครับ แล้ว โดยทั่วไปเนี่ยเมื่อเขาแข็งแรงสมบูรณ์นะฮะพุ่มเขาจะแน่น มากกว่านี้เยอะเลยนะครับอันนี้ต้นไม้ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับก็เลย พุ่มใบเลยไม่ค่อยสมบูรณ์และใบค่อนข้างเล็กนะฮะ เมื่อเราเปลี่ยนวัสดุปลูกแตกมาชุดใหม่ใบน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับ ลวดเส้นใหญ่มากนะครับ เจ้าของเดิมเข้าลวดไว้เส้นใหญ่มากเวลาเราจะแกะลวดพวกนี้นะครับแกะจากปลายด้านนอกเข้าไปสู่ด้านในนะครับหรือใช้การตัดก็ได้นะครับแต่ว่า อันนี้คีมตัดจะค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าลวดเส้นใหญ่มากนะฮะ ลวดน่าจะมีเบอร์ ต้องเป็นเบอร์7นะครับวันนี้ใหญ่มากนะฮะ ใช้ครีม ค่อยๆคลายไปนะครับ แผลที่เกิดจากลวดอมเนี่ยนะครับแผลตรงนี้นะครับ ทิ้งไว้สักประมาณ 5-6 เดือนนะครับแผลเขาก็จะ ค่อยๆเนื้อเขาจะค่อยๆเดินเข้าไปหากันนะครับก็จะมีรอยเป็นรอยเป็นรอยอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ดูทำให้ กิ่งดูเก่าแก่ดีนะครับอันนี้ไม่เสียหายนะครับ ต้องใช้ครีมแกะนะครับ ลวดค่อนข้างใหญ่นะฮะ การแกะต้องระวังนะครับเมื่อมันยาวมากนะครับก็อาจจะใช้ ครีมตัดลวดช่วยได้ถ้าลวดยาวมากนะครับก็ใช้ครีมตัดลวดช่วยนะฮะ ถ้าตัดที่ต้นเนี่ยมันจะไม่สะดวกนะครับเพราะว่า แผลอมนะครับแล้วก็ครีมตัดลวดขาดไม่หมดนะฮะ ก็ต้องค่อยๆคลาย ในลวดอม ต้นไม้เนื้อไม้อมเข้ามานะครับถ้าเราจะใช้ครีมตัดเนี่ยมันจะตัดได้ไม่สุดนะครับ คือตัดได้แค่ประมาณครึ่งเดียวแต่ว่าลวดที่ค้างอยู่ด้านล่างเนี่ยมันจะไม่ขาดนะครับเพราะฉะนั้นเรา จำเป็นต้องคลายลวดออกมาก่อนนะครับ นะเมื่อเราคลายลวดออกมาแล้วเนี่ยเราจะตัดง่ายขึ้นนะครับ กิ่ง บริเวณนี้นะครับ มีความรู้สึกว่ามันจะดูแน่นไปนะฮะช่วงนี้ แน่นไปนะครับเพราะมีกิ่งทางนี้รองรับอยู่แล้วนะฮะกิ่งนี้จะดูแน่นไป จะตัดออก เมื่อตัดออกนะครับ บริเวณช่วงนี้จะมีช่องว่างนะครับแล้วก็กิ่งด้านบนกับด้านล่างทับกัน นะฮะเราก็แก้ไขได้ด้วยการ โยกกิ่งนะครับกิ่งค่อนข้างใหญ่นะครับผมจึงจำเป็นต้องใช้ลวดดึงเอา บริเวณปลาย ที่แตกยอดอ่อนมาบางอันนะครับผมก็เล็มๆปลายออกไปนะครับเพื่อให้แตกใหม่ นะไม่ได้ริดใบนะครับต้นนี้ก็ อาจจะตัดใบออกเยอะหน่อย เก็บปลายใบครับเดี๋ยว พอเราเปลี่ยนดินไปแล้วสักประมาณ 2 สัปดาห์นะครับเขาก็จะแตกยอดอ่อนออกมา นี่ก็แต่งรูปทรงได้คร่าวๆแล้วนะครับ ก็จะเห็นชั้นที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ครับจะเห็นชั้นที่ชัดเจนขึ้น หลังจากซอยให้โปร่งตาขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนวัสดุปลูก เราจะดูว่าวัสดุปลูกหรือดินที่เราปลูกบอนไซนะครับหมดสภาพ หรือยังหรือ จะพร้อมที่จะเปลี่ยนดินหรือยังดูจาก 1ดินมีลักษณะที่ เหนียวแล้วนะครับ อย่างที่2เวลาเราลดน้ำแล้ว น้ำไม่ระบายลงก้นกระถางคือมีน้ำขังน้ำเอ่อขังนะครับ อันนี้แสดงว่าวัสดุปลูกของเราเนี่ย เริ่มหมดคุณภาพนะครับจะแก้ไขได้ด้วยการเปลี่ยนดินหรือเติมดิน ลองพรวนดินดูนะครับแล้วก็เติมดินลงไปแต่ผมว่า ถ้าจะให้ดีนะครับถ้ามีเวลาหรือมีความพร้อม ก็ควรจะเปลี่ยนดินนะครับ การเปลี่ยนดิน ครับก็ ทำได้ แทบทุกฤดูนะครับโดยส่วนตัวผมเองทำแทบทุกฤดูนะฮะมีฤดูหนาวบางครั้งไม้บางชนิดก็ไม่ควรไปทำมันนะครับ เพราะว่า เขาค่อนข้างอ่อนแอในฤดูหนาวหรือการเปลี่ยนดินมีความเสี่ยงนะครับแต่สำหรับไทร นะครับไทรตัวนี้เปลี่ยนดินได้ทุกฤดูนะครับ โดยที่เราจะ คุ้ยเอาวัสดุ ดินปลูกเก่าออกนะครับอันนี้จะเห็นว่าดินเหนียวนะครับ หมดสภาพแล้วนะฮะรากจะไม่ค่อยเดินนะครับ อันนี้กระถางค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็หนักนะครับเราก็จะคุ้ยดินออกบางส่วนนะฮะ แล้วก็เติมดิน วัสดุปลูกใหม่ลงไป วัชพืชเยอะด้วยนะครับต้องเอาวัชพืชออก เมื่อวัสดุปลูก หมดสภาพนะครับคือแฉะไม่ระบายน้ำแล้วนะครับ อย่างที่สองที่ตามมาก็คือจะทำให้รากที่ เคยมากนะครับหรือไม้ที่แข็งแรงรากที่ดีสมบูรณ์เนี่ย จะ แฉะนะครับคือพอดินแฉะราก ดูดน้ำไป เลี้ยงลำต้นแล้ว นะฮะแต่ว่า ความชื้นมันยังมีมากเกินไปนะครับพออยู่นานๆไปก็อาจจะทำให้ ระบบรากเน่าได้นะครับเพราะว่ารากถูก น้ำท่วมขังนานเกินไปนะฮะก็พอรากเน่ารากก็ไม่ค่อยทำงานนะครับดินที่แฉะก็จะยิ่งแฉะเข้าไปใหญ่นะครับเพราะว่ารากไม่ได้ดูดน้ำนะฮะ ก็ มันจะ ต่อเนื่องกันนะครับเมื่อมันแฉะ รากไม่ค่อยทำงานรากไม่ค่อยดูดน้ำก็จะทำให้รากเน่านะครับ น้ำไม่ได้ระบายนะครับ น้ำที่เราลดลงไปพอน้ำไม่ระบายหลายๆวันเข้าน้ำก็ อาจจะเสียได้นะครับคือน้ำไม่ได้ถ่ายเทดินไม่ได้ออกซิเจนนะครับคือเปียกแฉะอยู่ตลอดเวลา นะฮะ มันจะสัมพันธ์กันนะครับระบบรากกับ วัสดุปลูกนะครับถ้า เราเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่รากแตกดีนะครับเขาก็จะระบายน้ำได้ดีน้ำส่วนเกินมันก็จะถูก ระบายออกไปนะครับ ระบบรากก็จะแข็งแรงถ้าเป็นไปได้หรือมีความพร้อมนะครับ การเปลี่ยนดินควรให้ดินค่อนข้างแห้งนิดนึงจะเปลี่ยนง่ายนะครับ นี้เวลาของผมมีจำกัดนะครับผมก็เลยจำเป็นต้องทำตอนที่ดินค่อนข้างชื้นนะครับถ้าดินแห้งๆจะเปลี่ยนดินง่ายกว่านี้นะครับจะไม่เละเทะนะครับ ผมจะปาดดินด้านใต้ออกนะครับก็ใช้ชะแลงงัด ต้นขึ้นนะฮะ ก็ใช้ไม้สอด เพื่อเอาดินด้านใต้ออกบางส่วนนะครับ เราก็จะทำแบบนี้ไปรอบต้นนะครับเดี๋ยวพอไปด้านนู้นเราก็ งัด ทางด้านนู้นอีกแล้วก็ใช้ไม้สอดนะครับแล้วก็เอาดินด้านใต้ออกอันนี้จะ เป็นรากฝอยบางส่วนนะครับที่อยู่ก้นกระถางนะฮะ จะเห็นว่ารากฝอยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับซึ่งปกติ ไทรจะต้องรากฝอยเยอะกว่านี้นะครับ วัสดุปลูกที่ผมใช้เป็น วัสดุปลูกสูตรหนึ่งของผมเองนะครับที่ผมทำใช้เองนะฮะ แล้วก็มีจำหน่ายด้วยนะครับ เป็นวัสดุปลูกสูตรหนึ่ง อันนี้ เหมาะสำหรับใช้กับ โมกเทียนทะเลเพมหน้าไทร นะครับ วัสดุปลูกของผมจะเป็นใบก้ามปู 100% นะครับ แล้วนำมาหมักจนได้ที่ แล้วถึงนำมาร่อนนะครับผ่านขั้นตอนหลายตอนนะครับ เราวัสดุปลูกจะร่วนมากนะฮะ จะทำให้รากฝอยเนี่ย เดินได้ดีระบายน้ำได้ดีนะครับแล้วก็อายุการใช้งานอยู่ได้นานนะครับ การที่วัสดุปลูก โปร่งเนี่ยนะครับ จะทำให้การระบายน้ำและรากเนี่ยเดินแตกได้ง่ายนะครับจะไม่มีดินเลยนะฮะบางท่านอาจจะสงสัยว่าไม่มีดินเลยไม่มีครับคัดแต่ใบก้ามปู 100% นะครับนำมาหมัก จนได้ที่นะครับการที่หมักได้ที่หมายถึงว่าใบต้องมีสีดำนะฮะ ร่วน นะฮะแล้วก็ ถึงนำมาใช้ได้ดีนะครับถ้า ใบก้ามปูยังเป็นสีน้ำตาลอยู่อะไรพวกนี้ยังหมักไม่ได้ที่นะครับ พวกนั้นจะปลูกต้นไม้ได้ไม่งามนะครับ เพราะว่าช่วงที่ ใบกำลังหมักมันจะมีความร้อนนะครับ จะทำให้รากไม่เดินด้วย จากเดิมนะครับ ที่ถูก ทิ้งเอาไว้นะครับ มีวัชพืชเราก็เก็บวัชพืชออกนะฮะแล้วก็ผมมาทำการตัดแต่ง นะเดี๋ยวจะมาเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะฮะตัดแต่ง รากตัดแต่งกิ่งนะครับตัดแต่ง กิ่งให้เห็นชั้นจังหวะที่ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ ตัดแต่งรากเพื่อผมจะเปลี่ยนดินนะฮะก็ตัดแต่งเปลี่ยนดินไป เติมวัสดุปลูกใหม่นะครับ หลังจากนี้นะครับ พวกไทรเนี่ยเมื่อเปลี่ยนดินแล้วเนี่ยสามารถนำออกแดดได้เลยหรือ จะไว้ในพื้นที่ร่มก่อนก็ได้นะครับร่มหรือร่มลำไรสักประมาณ 7-10 วันพอแตกใบอ่อนเราก็นำออกแดดได้ตามปกตินะครับ ไทรเป็นไม้ที่เปลี่ยนดินง่ายนะครับมีความอดทนสูงนะครับต้นนี้ สาเหตุที่ผมจำเป็นต้องเปลี่ยนดินเพราะว่าวัสดุปลูกหมดสภาพแล้วหมดสภาพคือรดน้ำไปแล้วน้ำไม่ระบายนะครับน้ำท่วมขังระบบรากเขาก็เลยไม่ค่อย ได้ดูดน้ำมากเพราะว่ารากเริ่มมีปัญหานะครับ ราก เมื่อเราแก้ปัญหาพวกนี้นะครับ ประมาณ 15 ถึง 20 วันเขาก็จะค่อยๆปลิใบนะครับตัวนี้จะแทงใบอ่อนช้านิดนึงนะครับตัว ไทรใบกลมนะฮะ จะ ลิดใบออกหมดหรือจะ ลิดใบออกบางส่วนเมื่อตอนเปลี่ยนดินก็ได้นะครับสักประมาณ 50% ครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนต่างๆในการฟื้นฟูต้นไทรใบกลมครับ การเปลี่ยนดินนะครับ ทางที่ดีควรจะให้ อดน้ำให้ดินชื้นๆหรือหมาดๆหรือค่อนข้างแห้งนะครับจะทำการเปลี่ยนดินง่ายนะครับซึ่งวันนี้ผมไม่มีเวลาหรือมีความพร้อมมากพอนะครับ ดินก็ค่อนข้างแฉะจะทำให้เปลี่ยนดินยากครับ ท้ายคลิปครับ บางครั้งการที่เราจะรออะไรรอความพร้อมให้มันได้ 100% มันเป็นไปได้ยากครับเมื่อเรามีความพร้อม 60-70% ไม่จำเป็นต้อง 100% ครับ ลงมือทำได้เลยครับแล้วสิ่งต่างๆมันจะตามมาเองครับเรา วางแผนไว้ให้ดีๆนะครับความพร้อมไม่จำเป็นต้องเต็มร้อยนะครับ ลงมือทำได้เลยครับ สวัสดีครับ